ค่ะร้อนร้อนร้อนโอ้หล่นหล่นหล่น น่ากินไหมคะเพื่อนๆมัน เตรียมเครื่องเตรียมเครื่องแกงเลยค่ะอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆมาค่ะมาทานด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็นึ่งมันนะคะนึ่งมันก็เสร็จแล้วค่ะมันก็มีค่ะร้อนร้อนร้อนโอ้หล่นหล่นหล่น น่ากินไหมคะเพื่อนๆมัน เตรียมเครื่องเตรียมเครื่อง อันนี้ก็ใส่ หอมผักชีลงไปเนาะค่ะเนาะ สะระแหน่ใส่ผักลงไปโอ้ เสร็จค่ะ ปลาทูปลาสองค่ะปลาสอง ว่าไม่ใส่เนาะปลาหมึกอะไรไม่ใส่ใส่ปลาทู ลงไปข้างล่างก่อนนะคะเอาข้างไอข้างล่างขึ้นมาข้างบน เอาข้างล่างลงไปข้าง เอาข้างบนลงไปข้างล่างเนาะค่ะนี่ค่ะนี่ ปลาทูปลาสองค่ะปลาสอง ว่าไม่ใส่เนาะปลาหมึกอะไรไม่ใส่ใส่ปลาทู นี่ค่ะ โอ้โห ค่ะเพื่อนๆกินกับผักเนาะค่ะเอ็มผักกับ ขนมจีนยำขนมจีนค่ะวันนี้ต้มไข่ตั้ง5 ใบค่ะเพื่อนๆอร่อยมีประโยชน์นะคะเนาะ แตงโมก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะนี่เห็นเขาบอกว่าช่วยเรื่องเลือดนะคะเนาะนะคะแตงโมทานติดต่อกันคุณมากๆเลยค่ะที่รับชมค่ะคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะเพื่อนๆแซ่บๆจ้า แตงโมนะคะเนาะนี่ก็ยำขนมจีนค่ะใส่ปลาทูเนาะค่ะเนาะ ยำขนมจีนใส่ปลาทูไข่ต้มจ้าเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ โอ้โห โมอีกค่ะ ร้อนๆอย่างนี้ก็ต้องมีแตงโมนะคะเนาะกินทุกวันเลยค่ะพริกป่นนะคะเพื่อนๆคั่วเองเลยนะคะพริกป่น ใส่ไม่ต้องใส่เยอะเท่าไหร่เดี๋ยวเผ็ดเดี๋ยวเผ็ดนะคะเนาะเดี๋ยวเผ็ดเดี๋ยวเผ็ดใส่มะเขือเทศใส่สะระแหน่แล้วก็ใส่หอมผักชีค่ะนี่กำลังรอนะคะเนาะแล้วก็ต้มน้ำปลาร้าใส่นะคะเพื่อนๆ อันนี้ มีมะเขือเทศ แล้วก็มี สะระแหน่แล้วก็ต้นหอมผักชีนะคะนี่กับปลาทูค่ะปลาทู อันนี้ก็ผักสลัดนะคะผักสลัดแก้วเนาะค่ะเนาะมาห่อกับขนมจีนยำขนมจีนค่ะห่อค่ะแตงโมค่ะแดงๆนี่ค่ะ นึ่งแล้วจ้า ใส่แล้วนะ แล้วคน นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ วันนี้ก็มีแตงโม นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ วันนี้ก็มีแตงโม ไอกับบัตรนี้เช้าก็หายดอกพี่น้องเอ้ยเป็นไข้ ไอกับ <coughs> ยังบ่ดีเลยนะคะ เตรียมเครื่องนะคะนะ รอทอดปลาทูแล้วก็ นี่ค่ะนี่เตรียม ร้อนมากเลยเพื่อนๆเอ้ยอยู่ในครัวร้อนกับข้าวเฮ็ดกับข้าว ต้มไข่เนาะค่ะต้มไข่ใส่ ยำขนมจีนนี่ค่ะนึ่งมันนะคะนึ่งมันญี่ปุ่นค่ะเรียบร้อยหมดแล้วค่ะกับข้าว วันนี้ก็อร่อยมากเลยค่ะห่อผักห่อผักจ้าผักห่อห่อผักนะ อันนี้ก็ใส่ หอมผักชีลงไปเนาะค่ะเนาะ สะระแหน่ใส่ผักลงไปโอ้ เสร็จมันนะคะเนาะ มัน ญี่ปุ่นนึ่งสุกเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะ อย่างน้อยก็จะ ปลาทูนะคะ แซ่บแซ่บเอาอันนี้มาคุ้นมาคนมาคน เบิ่งแล้วคนเบิ่งหนึ่งมันนะคะเนาะ นึ่งมันค่ะหัวใหญ่อู้น่าทานไหมคะ ของอร่อยมีประโยชน์ด้วยนะคะ อันนี้ มีมะเขือเทศ แล้วก็มี สะระแหน่แล้วก็ต้นหอมผักชีนะคะนี่กับปลาทูค่ะปลาทูค่ะร้อนร้อนร้อนโอ้หล่นหล่นหล่น น่ากินไหมคะเพื่อนๆมัน เตรียมเครื่องเตรียมเครื่อง นึ่งมันนะคะนึ่งมันญี่ปุ่นค่ะเรียบร้อยหมดแล้วค่ะกับข้าว วันนี้ก็อร่อยมากเลยค่ะห่อผักห่อผักจ้าผักห่อห่อผักนะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ วันนี้ก็มีแตงโม อันนี้ มีมะเขือเทศ แล้วก็มี สะระแหน่แล้วก็ต้นหอมผักชีนะคะนี่กับปลาทูค่ะปลาทูเบิ่งแล้วคนเบิ่งหนึ่งมันนะคะเนาะ นึ่งมันค่ะหัวใหญ่อู้น่าทานไหมคะ ของอร่อยมีประโยชน์ด้วยนะคะ อันนี้ก็ใส่ หอมผักชีลงไปเนาะค่ะเนาะ สะระแหน่ใส่ผักลงไปโอ้ เบิ่งแล้วคนเบิ่งหนึ่งมันนะคะเนาะ นึ่งมันค่ะหัวใหญ่อู้น่าทานไหมคะ ของอร่อยมีประโยชน์ด้วยนะคะปลาทูนะคะ แตงโมนะคะเนาะนี่ก็ยำขนมจีนค่ะใส่ปลาทูเนาะค่ะเนาะ ยำขนมจีนใส่ปลาทูไข่ต้มจ้าเพื่อนๆค่ะก็ดีค่ะเพื่อนๆนะคะเนาะ นี่ค่ะอันนี้ก็นึ่งมันนะคะนึ่งมันญี่ปุ่นค่ะเรียบร้อยหมดแล้วค่ะกับข้าว วันนี้ก็อร่อยมากเลยค่ะห่อผักห่อผักจ้าผักห่อผักนะ นี่ค่ะ นึ่งแล้วจ้า ใส่แล้วเนาะนะ แล้วคน เอาออกมาแบบนี้รถ ไม่ทันใจนะคะขีบบ่ทันใจก็ออกมาแบบนี้นะคะนะเพื่อนๆอุ้ยหล่นหล่นหล่น ร้อนมากเลยแซ่บแซ่บเอาอันนี้มาคนนะคะมาคนมาคน อันนี้ มีมะเขือเทศ แล้วก็มี สะระแหน่แล้วก็ต้นหอมผักชีนะคะนี่กับปลาทูค่ะปลาทู น้ำปลาร้านะคะนี่ต้มน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าก็ต้มเอานะคะ นี่ค่ะ อันนี้พริกป่นนะคะค่ะ ปลาทูปลาสองค่ะปลาสอง เพราะว่าไม่ใส่เนาะปลาหมึกอะไรไม่ใส่ใส่ปลาทู ใส่มะเขือเทศใส่สะระแหน่แล้วก็ใส่หอมผักชีค่ะนี่กำลังรอนะคะเนาะแล้วก็ต้มน้ำปลาร้าใส่นะคะเพื่อนๆ ร้อนมากเลยเพื่อนๆเอ้ยอยู่ในครัวร้อนกับข้าวเฮ็ดกับข้าว ต้มไข่เนาะค่ะต้มไข่ใส่ ยำขนมจีนนี่ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่รับชมค่ะคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะเพื่อนๆแซ่บๆจ้า ก็ดีค่ะเพื่อนๆนะคะเนาะ นี่ค่ะอันนี้ก็มีประโยชน์นะคะเนาะ แตงโมก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะนี่เห็นเขาบอกว่าช่วยเรื่องเลือดนะคะเนาะนะคะแตงโมทานติดต่อกันลงไปข้างล่างก่อนนะคะเอาข้างไอข้างล่างขึ้นมาข้างบน เอาข้างล่างลงไปข้าง เอาข้างบนลงไปข้างล่างเนาะค่ะนี่ค่ะนี่ พริกป่นนะคะเพื่อนๆคั่วเองเลยนะคะพริกป่น ใส่ไม่ต้องใส่เยอะเท่าไหร่เดี๋ยวเผ็ดเดี๋ยวเผ็ดนะคะนะเดี๋ยวเผ็ดเดี๋ยวเผ็ดนึ่งมันนะคะนึ่งมันญี่ปุ่นค่ะเรียบร้อยหมดแล้วค่ะกับข้าว วันนี้ก็อร่อยมากเลยค่ะห่อผักห่อผักจ้าผักห่อผักนะโมอีกค่ะ ร้อนๆอย่างนี้ก็ต้องมีแตงโมนะคะนะกินทุกวันเลยค่ะ อันนี้ มีมะเขือเทศ แล้วก็มี สะระแหน่แล้วก็ต้นหอมผักชีนะคะนี่กับปลาทูค่ะปลาทู เตรียมเครื่องนะคะนะ รอทอดปลาทูแล้วก็ นี่ค่ะนี่เตรียมไม่ เอาออกมาแบบนี้รส ไม่ทันใจนะคะที่บ่ทันใจก็ออกมาแบบนี้นะคะนะเพื่อนๆอุ้ยหล่นหล่นหล่น ร้อนมากเลยขอบคุณมากๆเลยค่ะที่รับชมค่ะคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะเพื่อนๆแซ่บๆจ้า ใส่มะเขือเทศใส่สะระแหน่แล้วก็ใส่หอมผักชีค่ะนี่กำลังรอนะคะเนาะแล้วก็ต้มน้ำปลาร้าใส่นะคะเพื่อนๆใส่มะเขือเทศใส่สะระแหน่แล้วก็ใส่หอมผักชีค่ะนี่กำลังรอนะคะเนาะแล้วก็ต้มน้ำปลาร้าใส่นะคะเพื่อนๆใส่มะเขือเทศใส่สะระแหน่แล้วก็ใส่หอมผักชีค่ะนี่กำลังรอนะคะเนาะแล้วก็ต้มน้ำปลาร้าใส่นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะวันนี้ก็มีแตงโม เอาออกมาแบบนี้รส ไม่ทันใจนะคะที่บ่ทันใจก็ออกมาแบบนี้นะคะนะเพื่อนๆอุ้ยหล่นหล่นหล่น ร้อนมากเลยนึ่งมันนะคะนึ่งมันญี่ปุ่นค่ะเรียบร้อยหมดแล้วค่ะกับข้าว วันนี้ก็อร่อยมากเลยค่ะห่อผักห่อผักจ้าผักห่อผักนะเบิ้งแล้วค้นเบิ้งหนึ่งมันนะคะเนาะ นึ่งมัน